มาแล้วครับรายชื่อเป็นแมตช์การแข่งขันที่ เจ็ดสิบ ครับประเภทเดี่ยว สิบเอ็ด ปี รอบแบ่งกลุ่มอ่าเดี่ยว สิบหก ปีนะครับรอบแบ่งกลุ่มรอบที่หนึ่งกลุ่มสี่เป็นการพบกันระหว่างทีมHANUMANครับ น้องภูมิพบกับวังทองหลามครับน้องไอซ์ เอาครับกำลังจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับแมตช์ที่ อ่าเป็นการบรรยายแมตช์แรกของวันนี้นะครับอ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ จะเป็นน้องไอนะครับที่จะได้ส่งลูกก่อนมาครับเกมที่หนึ่งศูนย์เท่า เปิดด้วยโฟร์แฮนด์ครับ เซฟครอสกระชาก ออกไปครับแต้มแรก เป็นของHANUMANครับน้องภูมิ เช็คเส้นหลังได้ดีครับภูมิ วางครอสออกเยอะเลยครับลูกนี้ สองศูนย์ อืม ลงครับ ลูกพุ่งแล้วหยุดตรงเส้นเลยครับไอซ์ ได้แต้มไปครับหนึ่งสอง วางขาได้ดีครับ HANUMAN เช็คเส้นพลาดในแต้มนี้ไปครับภูมิ เปลี่ยนส่งสองต่อสาม เสิร์ฟล้นหลังไปเลยครับไอซ์ สี่สอง วางคอร์สออกไปนิดเดียวครับไอซ์ ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับHANUMAN เสิร์ฟโฟโด่งๆไปถึงเส้นหลังอืมไม่ชัวร์ครับลูกนี้ ตีไว้ก่อนแก้กลับไปได้ไม่ดีครับภูมิ เปลี่ยนส่งสามต่อห้า กระแทกแล้วแตะออกข้างไปเองครับ พิษพิบูลแห่งวังทองหลางครับหกต่อสาม เซฟคืนไปตรงก่อนครับภูมิHANUMANได้แต้มง่ายๆครับลูกนี้เจ็ดต่อสาม โอ้ฟาด เริ่มบุกครับอืมทำได้ดีครับ เริ่มทำสกอร์ออกห่างเรื่อยๆครับแปดต่อสาม วางหน้าแล้วกระชาก สี่แปด กระชากมาเส้นหลังเต็มเส้นเลยครับลูกตะกี้ของไอซ์สวยงามมากครับ หยอดครอส ลูกลงไม่ไหวแต่ลูกลงชิดเส้นเลยครับลูกนี้ ไล่ตามมาเป็นห้าต่อแปดครับ พิษพิบูล ของวังทองหลางครับ เซฟคอร์สกระชากแล้วฟาดตรง หยอกหยอดสวย หกแปด อ้าววับมาวังทองหลางเริ่ม ทำคะแนนตามมาเรื่อยๆครับ เสิร์ฟได้ค่อนข้างดีครับ HANUMAN ถึงเส้นหลังเลยครับ โอ้ตัด cross ลูกนี้เป็นสกอร์อีกแล้วครับ ได้ไปสองแต้มครับสำหรับ อ่า cross court ครับ สำหรับการหยอด cross court อืมแล้วแต้มไปที่สิบต่อเจ็ด เสิร์ฟเสียเองสองแต้มติดเลยครับไอ สิบเอ็ดเจ็ดพักครับแล้วเป็น HANUMAN นะครับ ที่ได้แต้มสิบเอ็ดไปได้ก่อนครับ
เกะกะไหมพี่
HANUMAN ส่งลูก ทำเกมบุกได้ไวครับ น้องภูมิ ฟาด ฟาดแล้วเดินครับโอ้ย สวนกลับกลับมาได้ดีครับสำหรับไอพิษพิบูล ลูกนี้เสียง่ายเกินไปครับวังทองหลาง สิบสองต่อแปด โอ้กระโดดฟาดเลยครับ ชิงจังหวะเอาลูกลงได้ดีครับน้องภูมิ ตีไล่เส้นทางด้านขวาของสนามครับภูมิ สิบสามต่อแปด หยอด นิ่งครับแล้วเดินฟาดโอ้โห หนักแล้วคมจริงๆครับลูกนี้จาก HANUMAN สิบสี่ต่อแปด จุดกระทบลูกการวางขาทุกอย่าง perfect หมดครับ HANUMAN สิบห้าต่อแปด ช่วงก้าวเข้าทำช่วงก้าวเข้าเล่นครับ ทวงท่าการเดินทำสวยงามจริงครับภูมิ ปลาย cross เคลียร์แบ็คแฮนด์โอ้ยเคลียร์กลับไปไม่ดีครับ เคลียร์ไปเข้ามือของทางด้านไอครับ เปลี่ยนส่งเก้าต่อสิบห้า เซฟแล้วกลับเข้าจุด center ครับเลือกเล่น ได้ง่ายๆเลยครับแต้มนี้สิบหกต่อเก้า ฟาดครอสเอ้าดักได้ครับไอ โอ้พอดีมือมันยาวครับน้องภูมิ ดักได้สวยเลยครับวังทองหลาง หยอดวางเล่นง่ายๆออกไปครับลูกนี้สิบหก สิบเอ็ด อ่ะขออภัยครับสิบเอ็ดต่อสิบหก สิบเจ็ด สิบเอ็ด เริ่มบุกบางครับไอ้แล้วแตะวาง เปิดหน้าไม้พร้อมกระแทกแต่จังหวะสุดท้ายครับ หยุดชะงักไว้แล้ววางหน้าสวยงามมากครับสิบสองต่อสิบเจ็ดเปลี่ยนทรง หยอดครอส ให้น้ำหนักไม่พอครับลูกนี้ HANUMAN สิบสามต่อสิบเจ็ด เสียเองก็ต้องดึงเกมก่อนครับ แล้ว reset ใหม่ สวยครับบุกลูกนี้ ตบเข้ากลางแล้วตามรอซ้ำครับ เปลี่ยนส่งสิบแปด สิบสาม สิบเก้า สิบสาม ได้ game point ไปครับ HANUMAN ฟาดเข้ากลางเอางัดมาได้แตะชนข้ามอยู่ ไปปล่อยคืนกลางจนเกินไปครับแล้ววางยอมเลยครับไอ ผลการแข่งขันเกมที่หนึ่งครับ HANUMAN ครับชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม
ปีทีมวสิทธิ์ อี ซี น้องชัญญาพบกับทีมไทยแลนด์น้องมาเวลลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบสี่กรรมการ แมตช์ที่ เก้าสิบสี่ สนามที่ สิบสี่ ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินแปด
กันอีกครั้งครับชมกันต่อในเกมที่สอง เกมเริ่มไวครับฟาดครอสหนึ่งไม้ครับ หนึ่งคะแนนสวยๆจากสุทธิศานติ์ เปิดขึ้นนำได้ดีครับ HANUMAN หนึ่งศูนย์ อืมเช็คเส้นได้ดีครับ สองศูนย์
แมตช์ที่ หนึ่งร้อยห้า สนามที่ สิบหก ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบปี ทีม ซี ซี น้องยูริพบกับทีมอีโก้ไทยแลนด์น้องอันนาลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบหก ครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยห้า สนามที่ สิบหก ทีม ซี ซี น้องยูริพบกับทีมอีโก้ไทยแลนด์น้องอันนาลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบหก ครับ แมตช์ที่ หนึ่งร้อยหก สนาม
โอ้แบ็คแฮนด์กลับมาสวยครับ
เดี่ยวรุ่นอายุไม่
แก้ไข backhand cross ครับลูกนี้สี่ต่อหนึ่ง
พบกับทีมซีเค
อ่าสามต่อหนึ่งครับขออภัยครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด ครับกรรมการคุณดิว แมตช์ที่ หนึ่งร้อยหก สนามที่ แปด ทีมวันเปอร์เซ็นต์น้องขอนแก่นพบกับทีม ซี เค เอส น้องมิ่ง ลงทำการแข่งขันในสนามที่ แปด กรรมการคุณดิว
วางสูง ไม่ข้ามครับเปลี่ยนส่ง สองต่อสาม แตะลูกโอ้ย ปล่อยลูกออกไปไม่ดีครับ HANUMAN ตีเข้ากลางแล้วจังหวะน้องไอครับ วิ่งคืนกับเซนเตอร์ครับแตะ วางลูกเบาๆได้แต้มไหมครับ อืมกรรมการให้ดีครับลูกนี้
ลิมิเลสน้องมินตัน
ตบไล่เส้นมาครับภูมิ
กรรมการธน
สี่ต่อสาม
สนามที่ สิบ ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินสิบปี ทีมวสินซีซีน้องคริสตันพบกับทีมลิมิเต็ด ลิมิเลสน้องนิวตันลงทำการแข่งขันในสนามที่ สิบ
จีครอสแล้วเปลี่ยนทางโอ้ไม่ตามครับภูมิ โอ้ดักไว้ได้หมดครับจากวังทองหลาง ทำสัญลักษณ์ขอเช็ดหน้าครับ HANUMAN
ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินแปดปีทีมฟีนิกซ์เทควันโดพบกับทีมภูมิแบดมินตันน้องโฟกัส
เทคนิคการเบรกเกมทำได้ดีครับ HANUMAN พอรู้ว่าตัวเองตีเสียปุ๊บ โอ้แล้วเปลี่ยนเกมได้ครับเสิร์ฟเสียไปเองครับวังทองหลาง
ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการสาธิต
แต่ออกข้างไปเยอะเลยครับลูกนี้พิษพิบูล ตบตรงแล้วแตะหนึ่งไม้ ได้บุกคืนอืม บุกสวนกลับทำได้ดีเลยครับ HANUMAN เจ็ดต่อสี่ ไปลังเลหนึ่งจังหวะครับน้องภูมิ ห้าต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟเสียเยอะเลยครับ เสียยังเสียง่ายเกินไปครับ แต่วางเล่นเอารับเลี้ยวสวยอีกแล้วครับโอ้ยช็อตแต่ละช็อต วางเท้าไวเข้าลูกไวครับ เลือกเล่นได้หลายตำแหน่งครับ สุทธิสารจาก HANUMAN อาจาก HANUMAN ครับ นี่ครับหลอกหยอดกระชากหนึ่งไม้แล้วฟาดโอ้ยเลือกเล่นเลยครับ ทำได้ทุกอย่างเลยครับลูกตะกี้นี้ ตบตรงตบครอสตบกลาง ในลูกนี้น้องภูมิครับเลือกที่จะตบตรงไล่เส้นไหมครับ สิบเอ็ดต่อห้า เนี่ยครับฟาดอุ้ยสวยครับ นี่ครับหลอกกระชาก รถเราไม่เข้าใจกัน สิบเอ็ด
เติม
ชมกันต่อครับ สิบเอ็ดต่อห้า อืม ลูกลงไม้เดียวได้สกอร์ไปครับ สิบสองต่อห้า โอ้ย กระโดดหลอกตัดหยอดครับ สิบสี่ต่อห้า เซฟคอร์ดกลับไปลูกนี้ครับ มีหันไปมองตรงเส้นหน่อยนึงนะครับว่าออกหรือเปล่าครับ HANUMAN เสิร์ฟเข้าทางด้าน โอเวอร์เฮดแล้วตบสวยครับ ปิดสกอร์ได้แต่ละแต้มนี่สวยจริงครับ เนี่ย ตัดครอสแล้วตบยัดไปจุดเดิมครับน้องภูมิ กลับมาต่อครับเอ้าแล้วพลิกไม่ลงครับลูกนี้ พลิกเน้นแต่ลูกไม่ข้ามไปครับสกอร์ค่อนข้างห่างเลยครับตอนนี้ สิบหกต่อหก เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดต่อสิบหก
ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ น้องมินยาดานะครับทีมสิงห์เอสเอส นะครับ ลงแข่งสนามที่แปดด้วยนะครับจับเวลา
หลับเลี้ยว
น้องมินยาดานะครับ
ตบครอสอืม
ลงแข่งสนามที่แปดตอนนี้ด้วย
ช้าไปหนึ่งเก้าครับสำหรับวังทองหลางพิษพิบูล ถอยมาเนี่ยฟาดเซฟกลับคืนไปครับ อืมกลับเข้าเซนเตอร์ค่อนข้างช้าไปนิดเดียวครับ ทำให้มารับในเรื่องของลูกครอสไม่ทันครับไอ สิบแปดต่อเจ็ด ฟาดตรงอืม แล้วจบสกอร์ได้เลยครับวังทองหลาง แปดต่อสิบแปด ลูกอยู่ในมือของพิษพิบูครับ อืม แต่วางเล่นง่ายๆแต่ได้แต้มครับเก้าต่อสิบแปด แต่วางทันอยู่ครับ HANUMAN แล้วถอยซัดครอส เปลี่ยนส่งเก้า สิบเก้าต่อเก้าครับ อืมเก้า เคลียร์ไม่ถึงหลังครับ อืมกรรมการให้ดีครับแต้มนี้ เสิร์ฟไปแล้วลงเต็มเส้นเลยครับไอซ์ ยี่สิบ match point สิบเอ็ดครับสกอร์ตอนนี้ ต้องเจอถึงเก้า break point ด้วยกันครับ ไอซ์จากวังทองหลาง แตะหยอด อืมสวยครับ
ขออนุญาตรีแมตช์ที่เก้าสิบหก
ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับสิบสองต่อยี่สิบ
สนามที่สอง ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกินแปดปี ทีมวันเปอร์เซ็นต์กอล์ฟเพียงพอ พบกับทีมสิงห์เอเอกอล์ฟคอสโมลงทำการแข่งขันในสนามที่สองครับ ขออนุญาตรีแมตช์ที่เก้าสิบหกสนามที่สอง
ยังทันอยู่ ยกคืนไปหลังแล้วเคลียร์กลับคืนมาได้ดีครับ
แปดปี
โอ้จบสวยครับ
วันเปอร์เซ็นต์กอล์ฟเพียงพอ พบกับทีม
และผลการแข่งขันครับ
คอสโม
HANUMAN ครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบ
กรรมการคุณเจ
เอ็ดต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ด ต่อสิบสอง